<laughs> กาแฟ มาโรงพยาบาลค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะนี่มากินกาแฟ ขาดอะไรเลยกาแฟเพิ่นบอกว่าบ่ให้กินข้าวตอนเช้านะคะบ่ให้กินหยังเลยตอนเช้าห้ามกินน้ำกินหยังเพราะว่ามาโรงพยาบาลค่ะมันไปตรวจเลือดมาหกอันเห็นบ่หกสลิงค่ะน้อยๆตรวจเลือดมาเมื่อกี้ <laughs> ต้องรักษาสุขภาพค่ะ อันนี้แซ่บด้วยค่ะ อืม กาแฟร้านเก่า มาดูหลายคนจำหน้าได้แล้ว <laughs> ร้านเก่าค่ะใต้โรงพยาบาลนั่นล่ะ <laughs> วางประโยชน์อันมา <laughs> หยอดตู้มา บางทีล่ะลูกสาวได้อันนี้มา หน้าหมักนาว ได้ขนมเป็นได้ขนมมาลูกสาว เห็นยังกระอยากเบิดไหม อืม
ไม่ครบ
อืม อืม คือแสบตายใช่ปะ <laughs> แสบไปดีประเทศใหม่ค่ะ ดูที่ลูกตรงเนี้ยเขาทำใหม่ ประเทศหลอดไฟใหม่มองเห็นไหมคะคือกันไปเลย อันนี้เขาเรียกว่า ปังสุเคสนะคะ
Pão de queijo.
ยีส ปังสุเคส แซ่บค่ะมากิน
Cheese.
ของบ้านเพิ่น แซ่บเพื่อน กาแฟผสมน้ำตาล สิบเอ็ดโมงเช้าแล้ว หิวข้าว กินกาแฟ แล้วจะไปกินข้าวเที่ยง คันบ่ได้กินกาแฟแล้วมันจะง่วงนอนนะค่ะมันจะหลับ มาหาหมอข้าวเดียวไม่ต้องขาคิวไม่ค้นค่ะ คนหน่อย โรงพยาบาล คนใส่บริการหน่อยไหม มันคือโรงพยาบาลไหม <laughs> เอาปาก
อืม
อืม
ทำไมสร้อยสวยจัง ใครให้
แบบเป็นไร เพิ่นซื้อลูกสาวซื้อสร้อยให้แม่ไหมอันคริสต์มาสไหมเพิ่นซื้อของขวัญให้แม่ไหม เพิ่นว่าสร้อยสวยจังว่าซั่นวะ โอ้ยคันบ่ใส่เพิ่นก็สิว่าซื้อให้เลยก็บ่ใส่ไม่ชอบล่ะซื้อให้ก็ไม่ใส่สิว่าเด้ <laughs> ก็ได้ใส่เพิ่นเบิ่งเพิ่นดีใจ ซื้อให้แม่ไหม เป็นแบบว่า วันคริสต์มาสเนาะค่ะเพิ่นจะให้แม่ตลอด แล้วก็วันอะไรนะอีกวันวันเกิดเพิ่นก็จะให้ มันได้อยากได้หรอค่ะเพิ่นซื้อให้ก็เลยเอาก็เลยเอาค่ะ <laughs> อันนี้แซ่บครับอันกาแฟ มื้อนี้มีโต๊ะข้างๆข้างหลังบ่มี <laughs> มื้อนี้วัน วันหยังวะวันอังคารเด้อค่ะ กินกาแฟเราสิบ่กินข้าวเนาะ อืม แซ่บ หมดแล้วกาแฟ หมดเกลี้ยงเลย
หมดแล้ว
หิวหิว เวลาไปเจาะเลือด เป็นสิห้ามงดอาหาร มาเป็นหยังค่ะเป็นสบายดี แต่ว่า สิ้นปีต้องตรวจสุขภาพเนาะค่ะ ตรวจเลือดตรวจเยี่ยวตรวจ ตรวจมะเร็งเต้านมตรวจมะเร็งปากมดลูกจังซี่นะค่ะ ต้องตรวจ ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของเนาะค่ะ ไม่ไผมารักษาให้เฮาเฮาต้องรักษาเองเด้อค่ะ อยากกาแฟอยู่สิไปสั่งกาแฟอยู่ เพราะว่าอยู่บ้านนะ กินกาแฟเทื่อเป็น เหยือกเลยค่ะ แบบมากแบบนี้กินแก้วมันหน่อยพอ <laughs> กินทั้งหาแก้วกาแฟกินอะไรมันดีด เอาเรื่องตรวจสุขภาพเนาะค่ะ ท่านผู้ใดมาจากรักษาจากมาจากของต้องพาเจ้าของไปหาหมอ นะคะตรวจต้องอยู่ใกล้ๆหมอไปเขาไว้ค่ะ ใกล้หมอเข้าไปเนาะค่ะเพราะว่าเขาเป็นอย่างมากรักษาท่านเนาะค่ะ จังคือจังตรวจมะเร็งอ่านเต้านมมันเสียหน้าค่ะ ก็ต้องอายค่ะไปเลยโรงพยาบาลตรวจมะเร็งปากมดลูกก็ไปเลย ไปหอดเพิ่นสั่งที่จังงะเลยค่ะเพิ่นเบิ่งเลยโรงพยาบาลนะคะ <laughs> หมอนะคะไม่ต้องย่านไม่ต้องอยากอายค่ะ แบบ ไม่ต้องอายแล้วค่ะ อิ่ม พอกันคลิปหน้า มันนี่ค่อยก็สิหายสามศูนย์นี่มัน <laughs> ปีหน้าเราจะลงคลิปอีก <laughs> สิหายสาบสูญด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆนะสวัสดีค่ะ